สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาเข้าครัว จะมาต้มข่าไก่ เครื่องปรุงของเราก็จะมี หัวข่าที่เราไปขุดมาแต่เดียวตะไคร้หอมกระเทียม บุบๆหน่อยๆนะ แล้วก็ไอ้นี่ผักชีลาว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยจ้า น้ำเราเดือด ตั้งน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เกลือไปนิดนึงจ้ะ พร้อมทั้งใส่ เครื่องปรุง ทั้งหมดที่มีใส่ลงไป ตะไคร้หอมกระเทียม หัวข่า จ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ พอน้ำเราเดือดแล้วเราก็จะใส่ไก่นะคะ ไก่ที่เราสับเอาไว้ ใส่ไปให้หมดเลยจ้ะ แล้วเราก็ปล่อยให้เดือดสักแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะตัดรสสักนิดด้วยน้ำมะขามเปียกจ้ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัดใส่นิดเดียวจ้ะ ปรุงรสด้วยชูรสนิดนึงจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาจ้ะ อย่าใส่มากนะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วด้วยเดี๋ยวเดียว เกลือไปตอนเละเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็น้ำตาลนิดนึง หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ใครไม่กินนะ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ซอสฝาเขียวไปนิดนึงจ้ะ แล้วเราก็ใส่ใบกรูดนะคะ แล้วเราก็ได้ บุบบุบพริกสด แบบนี้คือพร้อมเสิร์ฟจ้ะ นี่ แล้วก็โรยด้วยผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยจ้ะ ตามด้วยมะนาว ถ้าใครไม่กินเปรี้ยวก็คือไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วจ้า ต้มข่าไก่แบบบ้านๆจ้ะ บ้านๆ ง่ายๆ